สวัสดีครับ ผม OXOVER นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Trespasser นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับ ให้รับมือผีอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ผมเคยเล่นอยู่นะ น่าจะไม่ยากมากนะครับ ถ้าประตูมันเปิดให้เราไปปิดนะครับ แค่นั้นเลยนะ แล้วก็ไป เอาเชื้อเพลิงไปใส่ในเครื่องปั่นไฟด้วยนะ ก็มีแค่นั้นเลย อันนี้แอบ <laughs> แล้วทำไมภาพมัน 4K จังวะ Ultra HD มากเลย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ อาจจะ เงียบๆหน่อยนะ ผมว่าผมน่าจะต้องใช้สมาธินะ โอเค ให้ผู้คนเข้ามา อย่าปล่อยให้คนน่าสงสัยเข้ามา คนที่แปลกๆห้ามเข้ามา แล้วก็ keep emergency exit shut keep generator running ว่ามัน 4K ยังวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มี3คืนนะครับ ยังไงเปิดละ ประตูเปิดละ เช็คก่อนประตูไหนเอ่ย ประตูไหนวะ
But what the hell, boy?
อันนี้ปกติให้เข้าได้ Yo security guard looking my file if I
โอ้ย
ก็น่าจะปกตินะครับ เรามารออะไรกันตรงนี้วะ เขามาทำอะไรกันตรงนี้ ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เขารออะไรกัน
เฮ้เพื่อนฉันเองเพื่อนของนาย ฉันบั๊กอยู่ข้างนอก ขอเข้าไปหน่อย ฮ่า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 
ไม่น่าเข้าอันนี้เลยอะ ไม่น่าไว้ใจเลย อันนี้ปกติไหม ผมไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่า ปกติก็ได้ เข้าไปก็ได้ ประตูเปิดไหม ไม่มีนะ มาดูตรงนี้ได้ นี่เขามารออะไรกัน <laughs> คือเกมมันบั๊ก หรือเปล่า เกมมันบั๊กเหรอ หรือว่ายังไง เขารออะไรกัน Let me อันนี้ไม่น่าเข้า อันนี้ไม่น่าให้เข้าเลย ประตูเปิด ใครเปิดประตูวะ อยู่ตรงไหนอะด้านหลังเราหรือเปล่า เออ นี่ไง What's up, bro? ไปก็ได้ เข้าก็ได้ให้เข้า ชิวๆ คืนแรกน่าจะชิวนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะ เรียบร้อย คืนแรกผ่านไป อันนี้เนี่ยเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ไง จริงเลย New Section Unlock ทำไมเกมมันไม่มีอะไรเลย ดีละ จะได้เล่นง่ายๆ ไม่ต้องมีตัวอะไรเยอะ ไม่ต้องมีผีมาไล่เก ดีละ ประตูเปิดอีกแล้ว โอเค ยังไม่มีตัวอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่ 3 ด่าน มันจะมี Hospital Hotel แล้วก็ Prison คุกนะครับ
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่ ทุกคนนี่อยากใหญ่หมดเลยเนาะจริงๆแล้วนะอาจารย์เนี่ยนะครับมีแต่คนถาม อาจารย์ครับผมอยากจูใหญ่ ผมอยาก
ประตูมันเปิดเองทีเหมือนกันนะ
とってもいいような夜だけど。
โอ้โห เกมมันรอจะเอาผมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ตาแดงๆนะ ตาแดงๆจะไว้ใจได้กา แต่เมื่อกี้ปิดช้าคงจะโดนเกย์เซ็กโหดนะครับผมว่านะ คงจะบานนะครับบานแน่นอน ไม่เหลือนะครับไม่เหลือเขาโครงเดิมนะ เกมมันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะผมว่าไม่ยากมากนะครับ ง่ายกว่า Resident Massacre เยอะเลย Resident Massacre นี่เล่นโคตรยากเลย นี่ไงเกย์รอนะครับเกย์รออยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมร่างดำๆอ่ะดำๆอ่ะคนผิวดำ เรียบร้อย คืนที่สอง อีก section เปิดละ คืนที่สาม มาครับ โอเค ปิดประตู อีก section นี้อยู่ไหนนะ อยู่นี่เหรอ ตู้จะเยอะไปไหนวะ เอาดูอีกแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นครับเริ่มตอนนี้ละผมว่าเริ่มยากละ เป็นไงเกย์ละเจอเกย์ตาแดงครับ เกย์ตาแดงจะมาแล้ว แย่ละแย่ละ นี่ไงเกย์ตาแดง ปิดก่อนเกย์ตาแดง ใจเย็นดิ เฮ้ยมึงหยุดหน่อยดิเว้ยกูเหนื่อยนะเว้ยเฮ้ย เหนื่อยนะเว้ยวิ่งไปวิ่งมาเอาตาย โอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้จะอัดเกมอะไรนะเพราะว่าผมอัดเกมมา3เกมแล้วแล้วผมอัดไม่ได้สักทีนะครับผมไม่ตายหาก็โดนอะไรไม่รู้นะ ครับ
Boy, what the hell, boy?
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะ ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ